กลายเป็นเซลล์เนื้อร้ายเนื้องอกไปนะครับนั่นคือที่มานะครับของตัวเนื้อร้ายตัวเซลล์มะเร็งโอเคนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้ที่ผม เอ่อเขาบอกว่ามีเซลล์เนี่ยเกิดเดี๋ยวนะผมอยู่ไกลนิดนึง มีเซลล์ที่เกิดและตายประมาณสามแสนล้านเซลล์ต่อวันนะครับในขณะที่ร่างกายเรามีสามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์นี่ตำราญี่ปุ่นก็บอกแบบนั้นนะครับถ้าเซลล์ที่มันเกิดใหม่ นะครับมันเกิดใหม่มาเท่านี้แล้วก็มันมันระเบิดตัวเองไปเท่านี้นะครับมันก็ไม่มีเซลล์ที่ผิดเพี้ยนนะครับมันก็ไม่มีมากเกินไปนะครับมันก็เป็นเซลล์ที่ปกตินะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีการเกิดมาเท่านี้ แต่มันไม่ตาย การตายของมันก็คือการตายโดยเขาเรียกว่าเอาศัพท์ทางการแพทย์เรียก apoptosis เนาะคือมันมีโปรแกรมที่จะตายของมันอยู่แล้วนะครับอย่างเซลล์ ผิวหนังอย่างเงี้ยมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันสังเกตไหมเครื่องสำอางเวลาใช้ไป สัก ยี่สิบถึงสามสิบ วันแล้วมันจะเห็นผลแบบชัดเจนมากเพราะว่าเซลล์เราผลัดเซลล์ผิวออกไปแล้ว นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยหกถึงสิบสอง เดือนกระดูกนี่สิบปีนะครับอายุของมัน เยื่อบุลำไส้วันต่อวันเลยมันจะตายวันต่อวันวันต่อวันทีนี้ไอ้เยื่อบุลำไส้ที่เป็นมะเร็งลำไส้กันบ่อยๆเพราะว่าพอวันหนึ่งแล้วมันดันไม่ตาย นะครับมันดันไม่ระเบิดตัวเองทิ้ง นะครับมันก็กลายเป็นเซลล์ร้ายเซลล์ร้ายนี่มันเก่งด้วยมันมีความเป็นอมตะก็คือ เม็ดเลือดขาวพยายามจะไปกินมันนะครับพยายามจะไปกินมันมันก็มีเอ่อเขาเรียกว่าสร้างเกราะป้องกันไม่ให้ตัวเม็ดเลือดขาวไปกินมันเสร็จแล้วมันสามารถหลบได้ด้วยมันก็ไปหลอกเม็ดเลือดขาวว่าเฮ้ยพวกเดียวกันนะ <laughs> อย่ามากินฉันนะมันหลอกได้ด้วยเขาเรียกว่ามันหลีกหนีภูมิคุ้มกันเนาะ โอเค อย่างที่บอกไว้นะครับมี ห้าพัน เซลล์ต่อวันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเสร็จแล้วมันถูกทำลายด้วยระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของ ไอ้เจ้าตัวเม็ดเลือดขาวนะครับ ที่เราเคยได้ยินเคยได้ยินไหมครับแมคโครฟาจเนี่ย
จะได้กิน
นะครับ และตัวนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าเซลล์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องระเบิดตัวเองทิ้ง พอระเบิดตัวเองทิ้งปั๊บไอ้ตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวก็ต้องมากินมันเขาเรียกว่า เอาไปรีไซเคิลได้เคยได้ยินเรื่อง ไอ เอฟ ไหม การอดอาหารใช่ไหมครับอดอาหารให้จำนวนชั่วโมงเกินสิบเจ็ดชั่วโมงเนี่ย แต่หลังจากสิบเจ็ดชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเซลล์ในร่างกายในร่างกายไม่รู้จะเอาพลังงานที่ไหนมาใช้นะครับ ก็ต้องไปรีไซเคิลไอ้เจ้าตัวเซลล์ เซลล์ร้ายๆเซลล์เนื้อร้ายรีไซเคิลมาเพื่อมาเป็นพลังงาน มีงานวิจัยของคนญี่ปุ่นน่ะ เขาเป็นมะเร็งแล้วก็หมอบอกรักษาไม่ได้ละ ก็เลยใช้วิธี ไอ เอฟ อดอาหาร อดอาหารเกินกว่าเจ็ดวัน อย่ากินน้ำกินอะไรได้นะครับอดเกินกว่าเจ็ดวัน แล้วก็ไปตรวจ เซลล์มะเร็งปรากฏว่าเซลล์มะเร็งไม่มีแล้ว เพราะว่ามันใช้หลักการตรงนี้ไงครับ ในการรีไซเคิลที่เรียกว่า ไอ เอฟ นั่นแหละพอเกิน สิบเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราก็จะรีไซเคิลเซลล์ไอเซลล์ร้ายๆนะครับเอามาใช้เป็นพลังงานต่อ ทีนี้ถ้าเกินไปเรื่อยก็รีไซเคิลไปเรื่อยๆนะครับไอเซลล์ร้ายๆก็จะถูกรีไซเคิลไปเรื่อยๆคือถูกเขมือบไปเรื่อยๆเอามาเป็นพลังงานคือพลังงาน ทีนี้เขาอดอาหารตั้งเจ็ดวันสิบวันไอเซลล์ที่ร้ายๆก็ถูกรีไซเคิลเอามาใช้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 จนกระทั่งเซลล์ร้าย